มีความคิดที่แบบอยากจะออกมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็หกล้มล้มลุกคลุกคลานมาก็เยอะก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะมีเพื่อนสนิทอยู่สองคนก็อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยกันร่วมกันนะคะ ก็จะเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีค่ะ ก็ <laughs> จริงๆก็เหมือนตัวเองเหมือนเล่นเป็นตัวเอง แต่แค่แบบอาจจะเพิ่มความเขาเรียกว่าใส่ผงความรักลงไปนิดนึงอะไรอย่างงี้ใช
อือหือไหน่แล้วใส่เป็นยังไงครับผงความรักของเชลีน
ต้องรอดูต้องรอติดตามในซีรีส์ค่ะยัง
อ่าฮะ
spoil เยอะไม่ได้ไม่กล้าพูดเยอะยิ่งพูดเยอะเหมือนยิ่งแบบยิ่งหลุดอ่ะ
<laughs> ครับผม
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
อ่าติดตามนะครับสำหรับเชอรีนคนสวยของเราและอีกหนึ่งคน สวัสดีครับ มีนา
สวัสดีค่ะ เป็นอเล็กซานเดอร์ค่ะ
ไม่ใช่
<laughs> ล้อเล่นค่ะ ก็คงรู้กันแล้วเนาะว่าเป็นมีนาค่ะนะคะ
ครับผม
แต่ว่านอนแล้วนะคะ มีนาฉบับนอนแล้ว <laughs> นะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วย จริงๆ บทบาทของมีนาเนี่ยก็จะมีความเป็นอิงฟ้าสูงมากๆ คือจริงๆเนี่ยด้วยความที่เป็นซีรีส์เรื่องแรกของพวกเรานะคะ
อืม
ก็ผู้กำกับก็เลยอยากให้แบบ character ดึงความเป็นตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดทุกคนจะเห็น
ครับผม
teaser เมื่อกี้คือทุกคนจะดูมีความเป็นธรรมชาติ character ชัดมากๆนะคะ
อืม
ต้องบอกก่อนว่าจริงๆ พวกเราแบบพื้นฐานการเรียนการแสดงมายังไม่ได้หนักมากนะ แต่ว่าทุกคนเล่นออกมาเป็นธรรมชาติมาก
ครับผม
เพราะว่าในตัวละครแต่ละตัวก็คือจะมีอิงกับ character ของคนนั้นๆเลย ซึ่งตัวของมีนาก็จะเป็นคนที่เขาจะมีความฝัน
อืม
ที่เขาก็อยากจะไปถึงแต่ในระหว่างที่เขาเดินเส้นทางที่กว่าจะไปถึงความฝันนั้น
ครับผม
ก็จะต้องเจอเรื่องราวของความรัก
อืม
แน่นอน ซึ่งก็อยากให้ทุกคนไปรอลุ้นดูว่าใน moment ของความรักของมีนานั้น ซึ่งเป็นพล็อตเรื่องหลักเลยเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันเจออะไรบ้าง
ครับผม
แล้วก็เป็นรูปแบบไหนบ้าง
โอ้โห อยากดูกันละมานะครับในเรื่องของการ
ใช่ค่ะ
spoil character นะครับของนักแสดงของเราทั้ง 4 คน เรามาอยากจะทราบกันแล้วนะครับว่าสำหรับนะครับทิศทางของซีรีส์ของเราเนี่ยจะเริ่มต้น on air เปิดกล้องเมื่อไหร่นะครับจะดูได้ในช่องทางไหนแน่นอนว่าบุคคลท่านนี้ทราบดีนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จนะครับกับซีรีส์เรื่องแรกนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ ขอเสียงปรบมือต้อนรับเต้าบอสของเราครับคุณณวัฒน์ อิสระไกรศีล สวัสดีคุณณวัฒน์นะครับ เดี๋ยวให้คุณณวัฒน์เป็นคนบอกดีกว่าว่าสำหรับซีรีส์ของเราเนี่ยจะมีทิศทางในเรื่องของการเปิดกล้อง on air ที่ไหนอย่างไรกันบ้างครับ คุณณวัฒน์
ครับก่อนอื่นขอเสียงกรี๊ดดัง ๆ หน่อย ให้มันกระชุ่มกระชวยกันหน่อยนะฮะ โอเค เรื่องนี้ตั้งใจนะครับ คือทุกอย่างที่ทำงานคือตั้งใจ แต่ว่าอันเนี้ยมันคือท้าทาย นอกจากตั้งใจแล้วคือท้าทาย แล้วเราได้ทีมค่อนข้างที่จะเป็น new gen เราชอบความคิดที่แบบแหวกตลาด แล้วก็ผสมผสานกับความคิดของมิสแกรนด์ของเรา ซึ่งทำธรรมดาก็ไม่ได้ ต้องแบบหนูดีฮะ แบบใหม่แบบสับนะครับ เพราะฉะนั้นซีรีส์เรื่องนี้นะครับจะมีทั้งหมดความยาว 10 ตอนนะครับ ตอนหนึ่งประมาณ 1 ชั่วโมง นะครับเพราะฉะนั้นแบบใหม่แบบสับของเรานะฮะเราจะเสิร์ฟความฟินนะครับความสุขนะครับความอินนะครับถึงทุกคนให้ได้นี่คือปณิธานของเราที่เราอยากทำแล้วเราอยากจะทำให้รู้ว่าสิ่งที่มันกำลังจะเกิดใหม่ๆมันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องหันมามองทั้งหมดก็ได้เพราะฉะนั้นความคาดหวังค่อนข้างสูงก็ฝากผู้กำกับไว้ด้วย
ยากเลย
นะฮะถ้าไม่ได้เราจะโทษผู้กำกับกันเลยนะฮะ
โทษพี่ตีได้เลยค่ะ
นะฮะที่สำคัญที่สุดครับการรับชมเป็นช่องทางใหม่ครับ เราจะเริ่มนะครับให้ทุกท่านได้ชมได้ในวันที่ 21 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป นะครับ 21 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป นะครับโดยที่เราจะเนรมิตโรงภาพยนตร์จำลองของเราเอง นะครับเราจะไม่พึ่งใครนะครับเพราะแกรนนะครับ The One and Only นะครับเราจะปิดโชว์ DC ฮอนี้และฮอเล็กแต่เฉพาะฮอนี้ สร้างจอภาพยนตร์นะครับเหมือนกับโรงหนังใหญ่ๆฉายเป็นรอบตั้งแต่วันที่ 21 จนสิ้นสุดเดือนมีนาคมแล้วปิดทั้งหมด 45 วันขอเสียงปรบมือหน่อย เอาไม่ดูเหรอครับปรบเบามากเลยนะ เพราะฉะนั้นสำหรับกรุงเทพมหานครนะครับสามารถดูได้ที่นี่ทุกวันเราจะมีการกำหนดรอบให้เหมือนโรงภาพยนตร์นะครับโดยจะฉายรอบละ2ตอนเช่น episode 1 2รอบ1ทุ่มตามด้วยรอบ3ทุ่มครึ่ง episode 3 4นะครับให้อยากเล่นแล้วก็เดี๋ยวจะวนไปวนมาจนครบ10 episode นะครับนี่คือเบื้องต้นพื้นฐานซึ่งเราจะฉายพร้อมกันทั่วประเทศ นะครับเปิดรับนะครับสำหรับคนที่อยากมีธุรกิจในการที่นำภาพนะฮะซีรีส์ที่สนุกสนุกไปฉายในจังหวัดของท่านสามารถติดต่อมาได้ที่กองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์อาจจะเป็นนะฮะอาจจะเป็นคุณแอมก็ได้กรุงเทพมหานครแต่ต้องไปฉายจังหวัดอื่นนะฮะอาจจะเป็นคุณมอร์ฟีนก็ได้ไปฉายที่จังหวัดสระบุรีนะครับหรือเป็นนักธุรกิจหรือคนที่มีโรงภาพยนตร์โรงฮอลล์ทุกอย่างเราสามารถ supply ให้คุณได้เพียงแค่คุณมีความประสงค์ติดต่อมา ในจังหวัดนั้นๆเราจะให้สิทธิ์คุณก่อนส่วนธุรกิจโมเดลเป็นแบบไหนโมเดลทางด้านการทำธุรกิจเป็นแบบไหนค่อยบอกกันหลังบ้านนะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจนี้นอกจากสนุกแล้วสร้างรายได้ให้กับทุกคนที่อยากเติบโตไปกับมิสแกรนด์ใครอยากเป็นเจ้าของซีรีส์อิงล็อตนะครับยูริอันนี้ครั้งแรกและอยากไปทำธุรกิจในจังหวัดของคุณเองเราจะให้ลิขสิทธิ์คุณและคุณก็ไปเก็บผลนะครับไปทำธุรกิจ ในจังหวัดของคุณได้สามารถติดต่อมาได้ที่บริษัท Miss Grand International และสุดท้าย เราจะมีการฉายนะครับในช่อง Grand TV อีกครั้งหนึ่งแต่ไม่ใช่ในช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นช่วงประมาณสักเกือบๆหลังจากกลางปีไปแล้วนะครับหรือไม่ก็ประมาณสักสิงหากันยาตุลาจะฉายให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าใครอยากจะชมแบบจอเล็กๆช้าๆอดทนได้ก็เป็นแบบนั้นแต่ถ้าใครต้องการก่อนเขาก่อนใคร21 กุมภาพันธ์นี้เริ่มต้นกรุงเทพที่นี่ต่างจังหวัดแล้วแต่เจ้าภาพขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณณวัฒน์ด้วยนะครับ และท้ายกันนี้ครับ อยากจะให้อิงฟ้าได้ฝากผลงานนะครับ รวมถึงเพื่อนๆของเราและที่สำคัญเลยเป็นละครซีรีส์เรื่องแรกนะครับของทาง Miss Grand ด้วยกับแฟนๆครับเชิญครับ
ค่ะก็อยากจะฝากนะคะซีรีส์นี้ไว้ด้วยนะคะ Show Me Love นะคะ หรือว่าแค่อยากบอกรักนะคะ ซึ่งเป็นซีรีส์ที่พวกเราตั้งใจกันมากๆ นี่แค่ teaser ก็เชื่อว่า แค่เราดูยังจั๊กจี้เลยเนาะก็บอกตรงๆว่าเราก็เล่นกันแบบสมน้ำสมเนื้อแน่นอนนะคะ ทุกฉากทุกตอนอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะคะ ยังไงก็ฝากดูด้วยละกันเนาะในกุมภาพันธ์นะคะ จริงๆ ตอนแรกปรึกษาบอสว่าเอ๊ะ การช่องทางการฉายอากาศเราว่าถ้าเราออกทางทีวีมันจะธรรมดาไป อยากออกทางตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ย หรือไมโครเวฟที่ไม่เหมือนใครแต่ไม่ได้อะเครื่องทำน้ำ
มันจะร้อนไปไหมฮะ
น้ำอุ่น
มันอาจจะ <laughs> ก็เลยขอเป็นโอเค ลงภาพยนตร์นะคะ ก็หวังว่าการดูเนาะมันก็จะได้อรรถรสทั้งเสียงภาพต่างๆนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามซีรีส์ครั้งแรกของพวกเราค่ะ
ครับผมและขอเสียงปรบมือให้กับนะครับอิงฟ้าและนักแสดงรวมถึงผู้กำกับและคุณณวัฒน์อิสระไกรศีลด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับให้เกียรติในการถ่ายภาพร่วมกันนะครับ แน่นอนว่าภาพนี้นะครับก็เป็นภาพแห่งความประทับใจและที่สำคัญเลยนะครับเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับเพราะเป็นซีรีส์เรื่องแรกของทาง Miss Grand นั่นเองนะครับ ซึ่งนำแสดงโดยนะครับสำหรับสี่สาวของเรานะครับทั้งอิงฟ้าชาล็อตหนูดีชมพูนะครับรวมถึงนะครับ สำหรับผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเรา นั่นก็คือคุณณวัฒน์อิสระไกรศีลและบริษัท Miss Grand International จำกัดมหาชนนะครับ พร้อมด้วยผู้กำกับคนเก่งของเราทั้งคุณชีวินและคุณตีนั่นเองครับ อย่างที่เราบอกครับว่าสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ เราจะกำหนด on air นะครับสำหรับตอนแรกในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ Show DC Hall นะครับ ซึ่งถ้าเกิดท่านไหนนะครับอยากจะทราบรายละเอียดต่างๆนะครับก็ห้ามพลาดทุกการติดตามนะครับ ก็สามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook Miss Grand Thailand นะครับซึ่งเราจะมีกำหนดฉายนะครับในวันที่ 21 กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับ ซึ่งซีรีส์ของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด 10 ตอน ตอนละประมาณ 1 ชั่วโมง รับรองว่าคุณจะได้สัมผัสทั้งความรักความน่ารักความฟินอย่างแน่นอนนะครับสำหรับละครซีรีส์ยูริเรื่องแรกของทาง Miss Grand นั่นเองครับ และตอนนี้ขอเรียนเชิญนะครับสื่อมวลชนรวมถึงแฟนคลับทุกท่านนะครับ ร่วมถ่ายภาพบันทึกภาพนะครับกับทางทีมนักแสดงนะครับ คุณณวัฒน์และทางผู้กำกับด้วยนะครับ และนี่คือ Show Me Love แค่อยากบอกรักนั่นเองครับ ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวความน่ารักนะครับ ที่สอดแทรกทั้ง comedy นะครับความโรแมนติกต่างๆ ไว้ในซีรีส์เรื่องนี้ อยากจะให้ทุกคนได้ติดตามและเดี๋ยวเราจะมารับชมพร้อมกันนะครับ ในปี 2023 นะครับเดือนกุมภาพันธ์วันที่ 21 จดบันทึก memory ไว้เลยนะครับ และแน่นอนครับว่าสำหรับกิจกรรมของเรายังไม่หมดแค่นี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวในช่วงต่อไปเนี่ยถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ตั้งตารอคอยนะครับ